Okay, let's go.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ลูกหมูพามาอัปเดตสต็อกนะคะ รถ Eco Car ราคาประหยัดผ่อนเบาๆนะคะสำหรับเอาใจสายงบน้อยเลยนะคะพี่ๆคะสำหรับสาวกยาริสนะคะ Vios นะคะหรือนิสสันก็มีนะคะ Honda เราก็มีนะคะ Suzuki เราก็มีมาด้ามีหมดนี่นะคะ ให้ดูก่อนนี่คือสต็อกนะคะ Eco Car ของเรานะคะ อันนี้พามาให้ชมด้านหลังนะคะ มันจะมีโซนด้านหน้าด้วยนะคะ แต่วันนี้พามาชมโซนด้านหลังกันก่อนนะคะ ว่ามีรุ่นไหนอะไรยังไงบ้างนะคะสำหรับพี่ๆนะคะ ที่ดูคลิปนี้แล้วอยากมาดูรถด้วยตัวเองนะคะ บริษัทของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนั่นเองนะคะ พี่ๆคะเข้ามาในซอย 68 นะคะ แยก1อ่ะเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะคะ ตรงเข้ามาเรื่อยๆจะเจอบริษัทเพชรยนต์นะคะ เป็นป้ายใหญ่ ๆ ตั้งอยู่เลยนะคะ มาได้เลยนะคะ บอกว่ามาติดต่อหาเซลล์ลูกหมูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเซลล์ลูกหมูพาเดินดูรอบๆนะคะเดินดูรถนะคะ ชอบรุ่นไหนอะไรยังไงนะคะ ก็ลองแคปรูปไว้นะคะ หรือพี่ๆท่านไหนนะคะที่ไม่สะดวกนะคะ เดินทางมาดูคลิปลูกหมูนะคะ ประกอบการตัดสินใจในการซื้อได้เลยนะคะ ชอบคันไหนแคปรูปไว้นะคะ เดี๋ยวแจ้งรายละเอียดนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้พาชมนะคะพี่ๆค่ะอ่ะเรามาเริ่มกันที่คันแรกเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นยาริสนะคะ ATIV 1.2G ปี 17 คันนี้มาอยู่ที่ 73,000นะคะ คันนี้ 329,000 พี่ๆค่ะไมล์ 73,000นะคะ ไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ สีขาว clean แบบนี้สวยๆเลยนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนนะคะ ชอบสีแดงนะคะ เท่ๆอย่างนี้ทรงสปอร์ตเลยเห็นปะคันนี้แบบเป็นทรงสปอร์ตสวยๆเลยนะคะ กับคันนี้เลยค่ะพี่ๆขายาริส 1.2 มิดนั่นเอง ปี 2020 คันนี้ไมล์ 33,000นะคะ 399,000 พี่ๆค่ะโคตรสวย ได้รถทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะ มีสเกิร์ตให้นะคะ แล้วก็มีสปอยเลอร์ให้อ่ะเรามาดูภายในกันนะคะ ภายในคันนี้นะคะ เป็นเบาะผ้านะสีดำนะคะ หน้าจอ touch screen เรียบร้อยแล้วพวงมาลัย multifunction นะคะ เกียร์นะคะ เป็นขั้นบันไดแบบนี้นะคะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำนะคะ เดินด้ายน้ำเงินอย่างนี้สวยๆ ภายใน ไมล์ 33,000นะคะ 399,000นะคะ สวยๆ คันนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คันนี้นะคะ คันนี้ก็ขาวๆ clean ๆเหมือนกันนะคะ คันนี้เป็นยาริส 1.2G นะคะ ปี 14 คันนี้ 319,000นะคะ ภายในสวยๆเหมือนกันนะคะ สภาพดีทุกคันนะคะ พี่ๆคะปรับสภาพให้แล้วพร้อมใช้งานนั่นเองนะคะ คันนี้ก็จะเป็นอัลติสนะคะพี่ๆ 1.6G นะอ่ะคันนี้ค่ะพี่ๆค่ะ Honda คันนี้ Honda City 1.5V CNG นั่นเองนะคะ คันนี้ 279,000นะคะ คันนี้ปี 12 มาอยู่ที่ 85,000 สวยๆ เดี๋ยวพาไปชมภายในนะคะ ภายในสวยๆเลยนะคะ วันนี้พาชมสต็อกนะคะ อัปเดตสต็อกก่อนนะคะ ภายในนะคะเดิมๆ อันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ เดี๋ยวเอาไปสปาให้เรียบร้อย นะคะ ออกรถกับเรานะคะ บอกเลยออกได้ทุกอาชีพเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ พี่ๆค่ะช่วยทุกคัน ดันทุกเคสต้องลูกหมูเพชรยนต์เท่านั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโซนด้านหน้ากันบ้างนะคะ เรามาดูโซนด้านหน้าเรามาดูมาด้าแวะดูมาด้ากันสักนิดหนึ่งนะคะ คันนี้สวยงามมากๆนี่สีแดงเฉียวๆเท่ๆไปเลยนะคะ พี่ๆค่ะกับคันนี้เลยนะคะ พี่ๆคันนี้นะคะเป็น คันนี้นะคะ สวยๆแบบนี้นะ ให้ดูก่อนเป็นเบาะหนังนะคะ สีเทาสีออก คามๆแล้วกันนะคะคันนี้นะคะเป็น นี่มีจอทัชสกรีนให้นะคะ เป็น Mazda 2นะคะ 1.3S ปี 2021 คันนี้ไมล์ 21,000 นะคะพี่ๆคันนี้ไมล์ 21,000 419,000 นี่ รถทุกคันนะคะ เรามีใบสคบให้ดูเรียบร้อยนะคะ แจ้งรายละเอียดให้เรียบร้อยเลยนะคะ เวลาลูกค้ามาดูรถที่นี่นะคะ เราก็จะมีใบแจ้งทุกคันนะคะ ความโปร่งใสมาที่หนึ่งแน่นอนนะคะพี่ๆค่ะ เอาใจสายนิสสันนะคะคันนี้อเมร่านะคะ 1.2V ปี 2013 189,000 นะคะคันนี้มาอยู่ที่ 184,000 โลนะคะคันนี้ สายนิสสันนะคะคันนี้เครื่อง 1.2 นะคะ เรามาดูกันต่อนะคะกับคันนี้นะคะ Vios 1.5e คันนี้ 299,000 ปี 14 นะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 130,000นะคะสีขาว น้องขาวนวลของเรานั่นเองเดี๋ยวเรามาดูสวยเท่ดุดันกันบ้างนะคะพี่ๆคะกับคันนี้เลย 1.5J นะคะคันนี้ปี 12 239,000 นะคะ 1.5J ภายในเป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยๆคันนี้เดี๋ยวเราไปปรับสภาพนะคะอันนี้เป็นเบาะผ้านะเป็นเบาะผ้าสวยๆแบบนี้นะคะ เดิมแท้ทั้งคันนะคะรับประกันนะคะรับประกันนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะรับประกันว่ารถเกรด A แน่นอนนะคะรถทุกคันนะคะที่เราคัดมาเนี่ยเรามีทีมงานนะคะคอยตรวจเช็คมากกว่า274จุดให้แล้วนะคะพี่ๆค่ะไม่ต้องกลัว เรื่อง ย้อมแมวขายนะคะไม่ต้องกลัวเรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะไม่มีที่เพชรยนต์แน่นอนนะคะคันนี้นะคะ City 1.5S นะคะอ่ะคันนี้ลดราคาลงนะคะพี่ๆค่ะจาก439เหลือ419นะคะคันนี้ปี18มาอยู่ที่ 46,000นะคะสวยๆเลยคันนี้เดี๋ยวพาชมข้างในสักนิดหนึ่งนะคะเผื่อพี่ๆท่านไหนอยากดูภายในนะคะเห็นไมล์มันน้อยๆนะคะใช้งานดีค่ะคันนี้ เอาใจสาวก Honda นะคะเป็นเบาะผ้านะคะสวยๆสวยๆแบบนี้เลย คือสต็อก Eco Car เราค่อนข้างเยอะนะคะ เครื่องน้อยๆใน1.2 อะไรประมาณเนี้ยมีเยอะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ Suzuki Ciaz กันบ้างนะคะคันนี้ นะคะ Ciaz 1.2 GL นะคะคันนี้ 259,000 คันนี้มาอยู่ที่ 91,000 โลพี่ๆค่ะสีเทา นะคะ สาวก Suzuki ต้องมาจัดเลยนะคะคันนี้ภายในนะคะ สวยครบจบที่นี่เลยนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมแท้แน่นอน 100%นะคะ ไม่มีย้อมแมว ไม่มีกลับไม้ไม่มีกอไม้นะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีที่เพชรยนต์แน่นอนรับประกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ เรามาต่อกันที่ Vios กันบ้าง นะคะ เรามาดูกันที่ Vios นะคะพี่ๆค่ะคันนี้นะคะเป็น 1.5 มิตรนะคะ ปี 19 365,000 นะคะ คันนี้ มาอยู่ที่106,000 โล นะคะ สวยๆ เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ เบาะหนังสีดำใช้งานง่ายๆ หน้าจอเป็นทัชสกรีนเรียบร้อยนะคะ เกียร์เป็น CVT 7 speed นะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction แบบนี้นะคะ ปรับสภาพให้แล้วพร้อมใช้งานนะคะ เป็นสี rose gold นะคะ ตัดกับสีดำสวยหรูดูแพงมากๆนะคะ คันนี้ 1.5 มิตรนะ คันนี้ 1.5 มิตรนะคะะเรามาดูตัวยาริสกันบ้างนะคะ ยาริสสีดำคันนี้นำเสนอเลยนะคะพี่ๆขาคันนี้ 369,000 มาอยู่ที่ 61,000 โลนะคะ คันนี้เป็นยาริส Ativ 1.2 S Plus นั่นเอง นะคะ ภายในโคตรสวยพี่ๆขา พวงมาลัย multifunction ค่ะ จอ touch screen นะคะ คันนี้แอร์ออโต้ด้วยนะคะ เป็นเบาะหนัง สีดำแดงนะคะ เดินด้ายแดงอย่างนี้สวยๆ ภายในโคตรสวยโคตรกริบ นะคะ คันนี้สวยๆเลยนะคะอ่ะต่อไปไปดู Vios กันต่อนะคะพี่ๆค่ะ Vios นะคะมีค่อนข้างเยอะนะคะอ่ะให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสีขาวกันเพราะว่า Vios สีขาวเนี่ยนานๆจะเข้ามาสักทีหนึ่ง นะคะ <coughs> คันนี้ค่ะพี่ๆค่ะ Vios 1.5 High นะคะ 419,000 นะคะคันนี้ไมล์71,000นะคะไมล์ไม่ถึงแสนภายในนะคะ สวยงามแค่ไหนเราไปดูกันเลย นะคะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังนะคะดำตัดแดงแบบนี้พวงมาลัย multifunction จอ touch screen นะคะแอร์ออโต้เรียบร้อยนะคะ คันนี้สวยครบเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนงบน้อยนะคะ มาจัดเลยคันนี้นะคะ สวยงามแน่นอนนะคันนี้สวยงามแน่นอน นี่ 409,000นะคะไมล์71,000นะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยคันนี้ นะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ พนักงานประจำเครดิตดีรับดอกเบี้ยพิเศษไปเลย 2.79 เท่านั้นนะคะ พี่ๆค่ะ Vios เราก็จะมีค่อนข้างเยอะอยู่นะ พอๆกับ Altis เลยนะคะ คันนี้ก็ 1.5e 339,000 นะคะ พี่ๆเรามาดูตัวยาริสกันต่อนะคะยาริสสีขาวนะคะ แล้วก็อันนี้สีเทานะคะ สวยๆนะคันนี้ 1.2 นะคะ คันนี้ 1.2 สปอร์ตนั่นเอง 445,000 มาอยู่ที่ 5,000 พี่ๆ คันนี้ไมล์ 5,000 โล ฮัลโหลโคตรใหม่นะคันนี้หน้าจอยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยเห็นไหมคะภายในสวยงามค่ะ เบาะหนังนะคะสีดำเดินด้ายน้ำเงินสวยๆเกียร์เป็น CVT 7 สปีดแบบนี้แล้วนะคะแอร์เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อย สวยงามมากๆคันนี้นะคะพี่ๆคะ ไมล์ 5,000 โลพี่ๆสนใจรีบทักมาด่วนเลยเพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามา 445,000 ไมล์ 5,000 โลพี่ๆเอาไปเปรียบเทียบกับ ป้ายแดงได้เลยนะคะไมล์ 5,000 โลอ่ะกับราคานี้นะคะทางเพชรยนต์ขาดทุนให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆซื้อไปใช้งานได้ยาวๆคุ้มๆแน่นอนรับประกันนะคะว่ารถของเราเป็นรถเกรด A แน่นอนนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะกับไมล์ก็ไม่นะคะไว้ใจเพชรยนต์ได้เลยนะคะรถของเราเป็นรถเกรด A แน่นอนการันตีโครงสร้างเดิมนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซน Vios ละนะคะจะเป็นโซน Vios แล้วก็จะเป็น Altis ทางโน้นแล้วนะคะตอนนี้ก็หมดแล้วนะคะอ่ะนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะพามาดู Eco Car นั่นเองนะคะวันนี้พามาชม Eco Car นะคะราคาประหยัดผ่อนเบาๆนะคะก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะแคปรูปนะคะแคปรูปแคปทะเบียนนะคะหรือว่าแจ้งได้เลยนะคะว่าอยากดูคันไหนอะไรยังไงนะคะรถของเราไม่ได้มีแค่รถเก๋งเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะรถของเรานะคะรถตู้ก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะรถตู้ก็มีนะคะรถกระบะนะคะรถครอบครัวนะคะมีครบจบที่เพชรยนต์แน่นอนรับประกันเลยนะคะพี่ๆคะท่านไหนสนใจนะคะอยากออกรถกับทางเรานะคะมาปรึกษาเคสกันได้นะคะช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะลูกหมูเพชรยนต์นะคะไว้ใจได้แน่นอนนะคะอันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่สวยๆเลย นะคะคันนี้นิสสันเป็นกระบะ ใครชอบกระบะอะไรเงี้ยมาบอกได้เลยนะคะเดี๋ยวลูกหมูพาชมนะคะวันนี้ก็พามาชมรถเก๋ง Eco Car กันก่อนนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะมาอัปเดตสต็อกให้ดูเรื่อยๆแล้วกันเนาะวันนี้นะคะพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะก็ทักมาโทรมาได้เลยเดี๋ยวทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะพี่ๆหรือพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะคอมเมนต์ไว้ได้นะคะทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์ไว้ให้ลูกหมูเดี๋ยวลูกหมูติดต่อกลับไปนั่นเองนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่ๆค่ะสวัสดีค่ะ